สวัสดีครับผม ดูแตงครับ แตง <laughs> บักแตงตองครับบักแตงต้อง อายุ ประมาณอาทิตย์กว่าครับ ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ครับ <laughs> จำผิดนึกว่า2 อาทิตย์ไม่ใช่ <laughs> ประมาณอาทิตย์กว่า อายุประมาณ45 วันออกผลครับ ปลูกไม่ยากครับ แตงตองแตงตองครับ แตงต้อง <laughs> บักแตงตอง สวยงามดีครับ ถ้าจะปลูกกิน <laughs> ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ง่ายมาก ง่ายมาก ได้กินเร็วทันใจ โอ้ผลดกขนาดนะ ซื้อซองมาผลดกดีครับ <laughs> เอามาเป็นซองผลจะดกดี <laughs> ผลดกดีมาก เจริญเติบโตก็เร็ว ดกมาก แต่ <laughs> เป็นบักแตงต้องครับ บักแตงตอง <laughs> แตงตองแตงล้าน หรืออะไรก็แตงพูดง่ายๆคือบักแตงตองครับบักแตงตอง <laughs> บักแตงมีหลายแตงนะครับ แตงผลยาวผลสั้น <laughs> แตงล้านหรือแตงอะไร พูดง่ายๆคือบักแตงตองครับบักแตงตอง อายุประมาณ45 วัน ได้กิน1,000,000%ครับ <laughs> โอ้ดินดีมากครับ ลงด้วยขี้เถ้า <laughs> แทนปูนขาว <laughs> ดีมากดีมาก เอาปุ๋ยเขียวรส2555ดีมากครับ ใส่ยูเรียห่างๆ <laughs> หรือใส่ตอนออกผลใส่สูตร15 15 15 3 ตัวดีมากครับ <laughs> ถ้าให้ดีที่สุดครับ <laughs> ใส่ปุ๋ยสูตรข้างหลังเยอะๆคำว่าเยอะๆมันมีหลายสูตรนะครับ <laughs> 0060ก็เยอะ 13 13 21นี่ ตามที่ใช้มา ใช้แต่13 13 21ครับ ตัวไหนก็ได้ครับ ขอให้มันเป็น มันมีตัวหน้า ไม่มาก ให้มี ตัวหลังมากๆครับ มันบำรุงผล บำรุงผล บำรุงดอก ตัวกลาง ตัวหลัง ต้องมี แต่ <laughs> พันธุ์ที่ปลูกนี่ให้ดีที่สุดครับ <laughs> อย่าเอาตามต้นมาปลูกนะครับ มันไม่เป็นผล มันไม่ได้กิน <laughs> เป็นมะละกอแป๊กเล็กๆน้อยๆก็ <laughs> ตายไปครับ <laughs> ผลไม่ดกครับ ผลไม่ดก <laughs> ซื้อพันธุ์มาดีกว่าครับ มาเป็นซองเลย เก็บไว้ทำพันธุ์เองโอ้ย ปลูกแทบไม่ได้กินครับ ไม่ได้กินจริงๆครับ ต้นละ 2-3 ผล มาลองปองแปงตายไปเลย <laughs> ไม่คุ้มค่าครับ ให้น้ำ โดยมากให้น้ำก็มีส่วนนะครับ ให้น้ำมากเกินไป <laughs> ตาย ถึงไม่ตายก็มาลอกปอกแป๊กไปเหมือนกัน ให้น้ำพอดีพอดี ซื้อพันธุ์มาเป็นซองเลยปลูก ได้ผล1,000,000%เก็บไว้เองเอามาปลูกเสียเวลาครับ เสียเวลา เสียเวลาจริงๆครับ ถึงได้กินก็ได้กินนิดๆหน่อยๆไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มเวลา ไม่คุ้มค่าคุ้มเวลา เก็บไว้ทำบัน <laughs> แต่ไม่เก็บนะครับ ผมไม่เก็บ โดยมากแมลงครับแมลงตัวสำคัญที่สุด มันเอามาผสมพันธุ์กัน108 1,900ถ้าปลูกอย่างเดียวก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ปลูกหลายอย่างก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถึงยังไงก็ไม่เต็มร้อยครับ ซื้อพันธุ์มา เขาคัดเกรดมา เต็ม100%ครับ 1,000,000%ครับ จบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ ผม <laughs>